ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนติดเล่า Podcast นะครับ Podcast ที่เราจะมีเรื่องเล่าจากเรื่องราวต่างๆเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับก็พบกันเป็นประจำทางหน้า Facebook Fanpage ของคนติดเล่านะครับแล้วก็ YouTube Channel คนติดเล่า Podcast ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในหน้า Facebook นะครับแล้วก็กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ที่ YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast นะครับวันนี้อยู่กับผมปิงปองครับเรื่องเล่าในวันนี้นะครับวันนี้เราอาจจะมาเล่าเรื่องที่เกี่ยวเนื่องจากขนมครับขนมที่ว่านั้นก็คือขนมที่มีชื่อเรียกในปัจจุบันเรารู้จักกันในนามของขนมไข่หงส์นั่นเองครับ ขนมไข่หงส์เนี่ยผมมั่นใจว่าน่าจะเคยทานกันนะครับใครไม่เคยทานเนี่ยก็จะต้องบอกว่าเป็นขนมเรียกได้ว่าเป็นขนมไทยโบราณนะครับมีมานานละสองร้อยกว่าปีแล้วนะครับในประวัติแล้วก็หน้าตาเป็นขนมแป้งทอดขนาดประมาณไข่เป็ดนะครับกันเนื้อแป้งก็จะหนาๆนุ่มๆนะครับแล้วก็มีไส้ข้างในผมว่าเป็นหนึ่งในขนมที่น่าจะเคยกินกันมานานแล้วแต่ทุกวันนี้อาจจะหารับประทานได้ไม่ง่ายนักนะครับก็ตามยุคสมัยที่เปลี่ยนไปวิธีการทำหรือลักษณะการกินของในแต่ละยุคสมัยก็เปลี่ยนไปนะครับขนมนี้มีตำนานเล่าต่อๆกันมาครับผมเล่าคร่าวๆผมมั่นใจว่าหลายท่านอาจจะเคยได้ยินเรื่องเล่าเหล่านี้มาบ้างแล้วนะครับผมจะลองเล่าให้ฟังนะครับว่ากันว่าขนมไข่หงส์เนี่ยมีตำนานที่เล่ามาต่อๆกันบางคนก็บอกเป็นเรื่องเล่าไหมเป็นเรื่องจริงไหมอ่ะเราลองมาฟังเรื่องที่เขาเล่ามาก่อนที่เราเคยได้ยินกันน่าจะใกล้ๆประมาณนี้นะครับคือบอกว่าเป็นขนมที่มีเจ้าจอมคนหนึ่งนานมาแล้วในแผ่นดินเรื่องเล่าก็ระบุว่าแผ่นดินรัชกาลที่หนึ่ง ก็คือทำเป็นขนมถวายให้กับรัชกาลที่หนึ่งได้ได้ทรงเสวยนะครับเพราะว่าปกติแล้วจะประสงค์จะเสวยไข่เหี้ยไข่ของตัวเหี้ยเนี่ยแหละครับแต่ว่าไข่เหี้ยหายากก็เลยประดิษฐ์ขนมขึ้นมาถวายแทนประมาณนั้น ผมขยายความตรงนี้นิดนึงนะครับว่าบ้านเมืองในรัตนโกสินทร์ตอนต้นสมัยรัชกาลที่หนึ่งปี สองพันสามร้อยยี่สิบ เศษเนี่ยฝั่งพระนครเนี่ยนอกรั้วกำแพงวังมาเนี่ยนะครับพื้นที่ตรงนั้นเราเรียกว่าลักษณะเป็นถ้าศัพท์ที่เขาเรียกก็คือภูมิประเทศแถบนั้นเป็นป่าบึงนะครับที่เขาเรียกว่า swamp forest ก็คือมีน้ำท่วมถึงผมว่าคุณผู้ฟังนึกภาพคร่าวๆก็คงพอนึกออกว่าเป็นพื้นที่ที่มีสัตว์อยู่ชุกชุมหนึ่งในนั้นก็เป็นสัตว์เลื้อยคลานประเภทตัวแลนตัวเหี้ยเนี่ยแหละครับนะครับแล้วก็ไข่เหี้ยก็เลยเป็นวัตถุดิบที่เอามาปรุงอาหารได้เป็นเรื่องปกตินะครับไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอะไร แต่ว่าในที่สุดก็เกิดขนมประเภทนี้ขึ้นมานะครับในสมัยก่อนเนี่ยขนมนี้ใช้ในพิธีขันหมากหรือติดกัณฑ์เทศน์ด้วยนะครับปัจจุบันคนส่วนใหญ่ก็เห็นว่าชื่อไม่เพราะครับก็เลยเปลี่ยนจากขนมไข่เหี้ยเนี่ยเป็นขนมไข่หงส์ซะ นะครับแล้วก็ลักษณะของขนมก็จะเปลี่ยนไปบ้างนิดหน่อยนะครับตามกาลเวลานะครับนี่เป็นเรื่องที่ผมเข้าใจว่าหลายๆท่านคงเคยได้ยินมาก่อนนะครับว่าขนมไข่หงส์มันคือขนมไข่เหี้ยมันมีที่มาจากทำขึ้นมาแทนการทำไข่เหี้ยเป็นอาหารประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องซึ่งเป็นเรื่องลึกๆของขนมไข่เหี้ยนี่แหละครับหรือที่เราเรียกกันว่าไข่หงส์ในปัจจุบันนี้นะครับ เรื่องที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังว่าเหมือนเป็นตำนานเหมือนเป็นเรื่องเล่าต่อๆกันมาเรื่อง เรื่องพระสนมทำขนมไข่เหี้ยขึ้นมาแทนเพื่อจะเอาไปถวายให้รัชกาลที่หนึ่งทรงเสวยแทนไข่เหี้ยจริงๆเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับเพราะว่ามีในประวัติศาสตร์มีบันทึกเอาไว้จริงๆครับแต่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบเจ้าจอมที่ว่าเนี่ยนะครับก็คือมีมีชื่อว่าเจ้าจอมแว่นนะครับซึ่งมีพระนามเดิมก็คือเจ้านางคำแว่น เจ้านางคำแว่นเนี่ยเป็นชาวลาวครับเรียกฉายานามท่านว่าเจ้านางเขียวค้อมเป็นเจ้านางท่านแรกนะครับในราชวงศ์จักรีเป็นพระบรมวงศานุวงศ์จากราชวงศ์เวียงจันทร์แห่งนครหลวงเวียงจันทร์เลยนะครับไม่ธรรมดานะครับซึ่งต่อมาเนี่ยได้รับสถาปนาเป็นพระสนมเอกในรัชกาลที่หนึ่งนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ้านางคำแว่นเนี่ยครับเรียกว่าเป็นหนึ่งในบรรดาเมียเมียของรัชกาลที่หนึ่งตั้งแต่มีพระยศเป็นเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกก่อนจะขึ้นครองราชย์นะครับรับใช้พระยุคลบาทอย่างใกล้ชิดมาตั้งแต่สมัยแผ่นดินของสมเด็จพระเจ้าตากสินจนผลัดราชวงศ์ใหม่เนี่ยก็เลยนับเป็นสนมเอกผู้ทรงอิทธิพลนะครับต่อราชสำนักสยามฝ่ายในอย่างสูงเลยครับชาววังเนี่ยยกย่องให้เป็นเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ซึ่งอภิบาลพระเจ้าลูกเธอที่ยังทรงพระเยาว์อย่างเข้มงวดนะครับเป็นเจ้าจอมที่ดูแลเด็กอย่างเข้มงวดจนมีชื่อหรือเรียกว่าฉายาทุกคนจะเรียกเจ้านางคำแว่นนี่ว่าพระสนมเอกเสือนึกง่ายๆก็คือคงดุมากทีเดียวนะครับ ประวัติของเจ้านางคำแว่นน่าสนใจนะครับเพราะว่าเป็นเจ้านายราชวงศ์เวียงจันทร์พระองค์แรกที่เชื่อมสัมพันธ์ทางเครือญาติกับราชวงศ์จักรีของสยามครับเหตุผลคือเดิมเนี่ยเจ้านางคำแว่นเนี่ยเป็นชาวนครหลวงเวียงจันทร์นะครับสันนิษฐานเนี่ยว่าประสูติที่เมืองพานพร้าวเมืองพานพร้าวในในอาณาจักรล้านนาเวียงจันทร์เนี่ยปัจจุบันเนี่ยคือตำบลพันพร้าวอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามกับนครหลวงเวียงจันทร์เลยครับโดยมีแม่น้ำโขงคั่นกลางอยู่ เจ้านางคำแว่นเนี่ยเป็นพระธิดาของพระนครศรีบริรักษ์ครับซึ่งเป็นเจ้าเมืองขอนแก่นหรือผู้ว่าราชการเมืองขอนแก่นองค์แรกต่อมาเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเครือญาติเนี่ยเป็นเป็นพระราชปนัดดาหรือว่าเป็นเหลนของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชที่สามหรือสมเด็จพระเจ้าสิริบุญสารซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์แห่งนครหลวงเวียงจันทร์นะครับตระกูลฝ่ายบิดาเจ้านางคำแว่นเนี่ยปกครองเมืองขอนแก่นนะครับในช่วงต้นรัตนโกสินทร์จนมีการปฏิรูปการปกครองยกเลิกระบบกินเมืองในแผ่นดินรัชกาลที่ห้าเมื่อประมาณพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ เนี่ยราชวงศ์และกลุ่มเครือญาติก็เป็นต้นตระกูลสำคัญมากมายของภาคอีสานหลายสายนะครับ กลับมาที่เจ้านางคำแว่นครับเดิมทีเนี่ยเจ้านางคำแว่นก็อาศัยอยู่กับบิดาที่นครหลวงเวียงจันทร์นี่แหละครับทำราชการขึ้นราชอาณาจักรเวียงจันทร์ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชที่สามก็คือพระเจ้าสิริบุญสารต่อมาเนี่ยบิดาก็เลื่อนเป็นเจ้าเมืองรัตนนครนะครับซึ่งเป็นหัวเมืองอีสานกลาง ตอนนั้นเนี่ยในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด เนี่ยเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกหรือรัชกาลที่หนึ่งครั้งที่ยังเป็นเจ้าพระยานะครับเป็นแม่ทัพครับยกไปตีนครหลวงเวียงจันทร์พอตีแล้วก็กวาดต้อนเขาเรียกว่าเทครัวนะครับกวาดต้อนครัวลาวพระราชโอรสพระราชธิดาพระบรมวงศานุวงศ์ของเจ้าเมืองแล้วก็เอาขุนนางและทรัพย์สมบัติสิ่งของศาสตราวุธช้างม้าโอ้โหเป็นลักษณะปกติของการไปตีเมืองนะครับก็ยกทั้งหมดลงมาที่กรุงธนบุรีครับครั้งนั้นมีทั้งพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือว่าพระแก้วมรกตนะครับมีพระบางแล้วก็มีพระพุทธรูปที่มีค่าจำนวนมากของลาวนะครับถูกอัญเชิญมาสยามในสงครามครั้งนี้ด้วยนะครับเจ้านางคำแว่นเนี่ยก็มาในฐานะเฉลยศึกและก็ตามเสด็จสู่แผ่นดินสยามในตอนนั้นเองแหละครับคำว่าเจ้านางเขียวค่อมซึ่งเป็นฉายาของเจ้านางคำแว่นเนี่ยครับเป็นฉายานามในอุดมคตินะครับของเจ้าหญิงหรือพระราชธิดาของเชื้อสายกษัตริย์ลาวที่แบบเกิดมาแล้วก็เป็นเจ้าหญิงในราชวงศ์ลาวครับที่ได้อภิเษกสมรสกับพระมหากษัตริย์เมืองอื่นแล้วแต่งตั้งให้เป็นเป็นสนมเป็นพระราชินีเนี่ยเขาจะเรียกว่าเจ้านางเขียวค่อม แล้วก็เจ้านางคำแว่นก็มาเป็นเจ้านางเขียวค่อมแล้วก็มาอยู่ในตำหนักจะเรียกว่าตำหนักก็ได้ของเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกซึ่งต่อมาเป็นสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกนะครับก่อนที่จะปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์ในราชวงศ์จักรีนะครับมาอยู่ตั้งแต่ก่อนที่จะขึ้นครองราชย์ครับแต่เรื่องเล่านี้ก็อาจจะดูละครละครหน่อยนะครับแต่มันเป็นความเป็นจริงครับผมอยากให้คุณผู้ฟังนึกสภาพนึกภาพดูว่าสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเนี่ยไม่ได้มีเมียคนเดียวเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับก็มีเมียพระองค์ใหญ่ซึ่งต่อมาเนี่ยเป็นสมเด็จพระอมรินทราบรมราชินีรัชกาลที่หนึ่งนะครับคือเป็นเมียพระองค์ใหญ่เลยเนี่ยก็ก็ไม่ค่อยพอใจเจ้านางคำแว่นเหมือนกันนะครับเรียกว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งรู้สึกไม่พอใจในตัวสมเด็จเจ้าพระยาอยู่พอสมควรในเรื่องของเจ้านางคำแว่นเรื่องนี้เนี่ยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชได้บันทึกเอาไว้นะครับในหนังสือโครงกระดูกในตู้ท่านบันทึกว่ายังไงหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชบันทึกในหนังสือโครงกระดูกในตู้เอาไว้ว่าเมื่อเจ้านางคำแว่นมาอยู่ในอยู่ในทำเนียบของสมเด็จเจ้าพระยาแล้วเนี่ยคุณหญิงซึ่งต่อมาเป็นสมเด็จพระอมรินทราบรมราชินีเนี่ยก็หึงหวงนะครับหึงหวงมากทีเดียวมีปากเสียงกับสมเด็จเจ้าพระยาว่าด้วยเรื่องเจ้านางคำแว่นเนี่ยอยู่บ่อยๆนะครับเรียกว่าภาพที่เราลองอาจจะจินตนาการได้ก็คือไปรบแล้วก็มีผู้หญิงสาวสวย จนวันหนึ่งครับคุณหญิงก็ถือดุ้นแสม กับไม้แสมนะครับก็คือง่ายๆก็ถือไม้ไปแหละครับไปยืนดักคอยอยู่ในที่มืดบนนอกชานเรือนพอเจ้านางคำแก้วเดินออกมาจากเรือนหลังใหญ่คุณหญิงก็เอาดุ้นแสมเนี่ยตีหัวครับเจ้านางคำแว่นก็ร้องเรียกว่าร้องเสียงดังฟ้องสมเด็จเจ้าพระยาแล้วสมเด็จเจ้าพระยาท่านก็ โกรธครับฉวยดาบออกมาจากเรือนจะมาฟันคุณหญิงเลยนะครับฝ่ายคุณหญิงก็วิ่งหนีเข้าเรือนที่ท่านอยู่แล้วก็ปิดประตูลั่นดานไว้สมเด็จเจ้าพระยาก็พังประตูไม่ได้ก็เอาดาบฟันประตูโครมโครมโครมนี่คือสิ่งที่หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชบันทึกไว้ในหนังสือโครงกระดูกในตู้ครับแต่เรื่องนี้มีรายละเอียดอยู่ว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่รัชกาลที่หนึ่งยังไม่ได้ปราบดาภิเษกนะครับตอนนั้นเนี่ยพอได้เจ้านางคำแว่นมาอยู่ในเรือนเนี่ยท่านก็หลงเสน่ห์เจ้านางคำแว่นมากนะครับด้วยว่าหน้าตาก็สวยงามหมดจดแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าลาวพุงขาวก็คือเป็นลาวผิวขาวนั่นแหละครับเหตุผลก็น่าจะพอนึกภาพออกว่าตอนนั้นเนี่ยสาวสยามแถวแถวสาวธนบุรีแถวรัตนโกสินทร์คนไทยโบราณนะครับผิวสองสีที่จะไม่อาจจะไม่ได้ขาวมากเพราะฉะนั้นพอเป็นสาวลาวพุงขาวมาเนี่ยก็หลงประมาณนั้นนะครับแต่ว่าก็ทรงเกรงใจคุณหญิงนาคก็คือสมเด็จพระอมรินทราบรมราชินีเนี่ยแหละครับแล้วก็มีปากเสียงกับพระองค์เนี่ยเรื่องบาทบริจาริกาเนี่ยแล้วก็หญิงบำเรอก็คือเป็นในเรือนนะครับมันเป็นเรื่องปกติของเรือนในยุคสมัยก่อนนะครับนะครับรัชกาลที่หนึ่งเมื่อครั้งเป็นสมเด็จเจ้าพระยาท่านก็ทรงเกรงใจ แต่ก็รอเวลานะครับเพราะว่าคุณหญิงนาคเนี่ยคือสมเด็จพระอมรินทราบรมราชินีเนี่ยท่านมีพระราชธิดาก็คือเจ้าจอมฉิมใหญ่ซึ่งเป็นพระสนมเอกของพระเจ้าตากสินเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเวลาที่คุณหญิงเนี่ยจะไปเยี่ยมลูกสาวแล้วก็ไปประทับในพระราชวังนึกง่ายๆพอเมียใหญ่ไม่อยู่ก็ถึงเวลา ไม่ต้องเกรงใจละเมียไม่อยู่ก็บาทบริจาริกาก็ได้ได้เวลาที่จะมาดูแลท่านก็เรียกคนนู้นคนนี้อะไรประมาณนั้นพอนึกภาพออกนะครับ แต่แหมมันก็เรื่องนี้มันก็ยิ่งกว่าละครนะครับคุณหญิงท่านรู้ครับท่านรู้ทันท่านก็เลยสั่งข้าใช้คนหนึ่งชื่อว่านางกลัดซึ่งเป็นข้าใช้นะครับมีหน้าที่บีบนวดเจ้าพระยาทุกคืนนะครับบอกว่าหากว่าสมเด็จเจ้าพระยานั้นท่านสั่งหาเจ้านางคนไหนโดยเฉพาะเจ้านางคำแว่นเนี่ยให้มาเคาะบอกท่านก่อนแล้วค่อยไปตามเจ้านางมาคืนหนึ่งสมเด็จเจ้าพระยาก็สั่งให้นางกลัดตามหาเจ้านางคำแว่นจริงๆครับนางกลัดก็ทำตามที่คุณหญิงสั่งไว้ก็คือไปเคาะบอกคุณหญิงก่อนแล้วค่อยไปตามเจ้านางคุณหญิงก็เลยรู้พอรู้ก็ถือดุ้นแสมไปยืนดักในที่มืดบนนอกชานเรือนนะครับครั้นเจ้านางคำแว่นเนี่ยก็พอเรียกก็ไม่ได้มาทันทีนะฮะก็คงต้องอาบน้ำทาแป้งพรมน้ำอบก่อนนะครับทำสวยก่อนนะครับแล้วก็เสด็จเดินมาทางเรือนหลังใหญ่ซึ่งเป็นห้องของสมเด็จเจ้าพระยาเนี่ยคุณหญิงก็เลยเอาดุ้นแสมเนี่ยตีศีรษะเจ้านางคำแว่นเนี่ยจนเลือดท่วมนะครับเจ้านางร้องหาสมเด็จเจ้าพระยาเพราะอยู่ที่เรือนแล้วคุณหญิงเห็นเลือดออกมาก็ตกใจครับก็วิ่งเข้าเรือนของท่านแล้วก็ปิดประตูลั่นดานไว้สมเด็จเจ้าพระยาท่านออกมาเห็นเจ้านางคำแว่นแบบเลือดท่วมอย่างนั้นท่านก็โกรธครับก็ฉวยดาบออกมาจากเรือนหมายจะฟันคุณหญิงเลยนะครับตอนนั้นท่านคงโกรธมาถึงเรือนประตูเนี่ยพอคุณหญิงลั่นดานไว้ก็ถีบประตูถีบไม่ออกท่านก็เอาดาบฟันประตูเสียงดังอึกทึกครึกโครมเลยครับตอนนั้นนะคุณฉิมก็คือรัชกาลที่สองในเวลาต่อมานะครับคุณฉิมซึ่งเป็นบุตรคนโตเนี่ยได้ยินเหตุการณ์ก็คิดว่าโอ้เจ้าคุณพ่อโมโหใหญ่โตปล่อยไว้เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะได้รับอันตรายคุณฉิมนี่เป็นลูกคนโตของคุณหญิงก็เลยช่วยกันกับพระพี่เลี้ยงช่วยกันเข็นครกตำข้าวครับซึ่งมีขนาดใหญ่นะครับหลายใบ มาต่อกันใต้หน้าต่างเรือนคุณหญิงครับแล้วก็เรียกแม่บอกให้หนีลงมาคุณหญิงก็หนีลงมาทางนั้นครับทางหน้าต่างแล้วก็คุณฉิมเนี่ยก็เลยพาคุณหญิงซึ่งเป็นแม่เนี่ยไปหลบอยู่ในวังหลวงก็ไปอาศัยตำหนักเจ้าจอมฉิมใหญ่นะครับเป็นพระสนมเอกของพระเจ้าตากสินเนี่ยก็ให้แม่ไปอยู่ที่นั่นก่อน จนเมื่อสมเด็จเจ้าพระยาเข้ามาเห็นพอเข้ามาเห็นนะก็เลยให้เจ้านางคำแว่นเนี่ยรับหน้าที่ที่คุณหญิงเคยทำก็คือดูแลข้าทาสความเรียบร้อยในเรือนทั้งหมดก็ให้ดูแลแทนคุณหญิงไปเลย ต่อมาสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกก็ปราบดาภิเษกและก็สถาปนาพระบรมมหาราชวังและก็ส่งขึ้นครองราชย์เป็นรัชกาลที่หนึ่งนะครับแต่คุณหญิงท่านไม่เคยมาเสด็จประทับในพระบรมมหาราชวังเลยนะครับท่านประทับอยู่ที่พระราชวังเดิมที่ฝั่งธนบุรีกับเจ้าฟ้าชายฉิมก็คือพระราชโอรสของรัชกาลที่หนึ่งซึ่งต่อมาเป็นรัชกาลที่สองนะฮะท่านอยู่กับลูกชายไม่เข้าวังหลวงครับเสด็จมาเยี่ยมพระราชธิดาในพระบรมมหาราชวังเพียงครั้งคราวจนคุณหญิงท่านสวรรคต แล้วก็เจ้านางคำแว่นก็จึงได้รับสถาปนาเป็นพระสนมเอกนะครับโปรดให้รับใช้ใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาทตลอดรัชกาลจนชาววังเนี่ยยกย่องพระสนมเอกก็คือเจ้านางคำแว่นเนี่ยให้เป็นสมเด็จพระบรมราชินีเลยนะครับ คือบุคลิกหนึ่งของเจ้านางคำแว่นซึ่งเป็นที่เป็นที่โจษจันก็คือท่านมีความกล้าหาญครับแล้วก็มีศิลปะในการที่จะทูลเรื่องต่างๆที่ไม่มีผู้ใดกล้านำขึ้นกราบบังคมทูลรัชกาลที่หนึ่งนะครับถ้าหากเรื่องนั้นสมควรและถูกต้องเนี่ยเจ้านางคำแว่นท่านจะกราบทูลทันทีครับแล้วก็เป็นคนที่ไม่กลัวพระราชอาญาด้วยสมกับที่ใครๆเรียกว่าคุณเสือเลยนะครับเพราะว่าท่านดุแล้วท่านก็ตรงไปตรงมามีบอกว่าความกล้าหาญที่ประจักษ์ให้เห็นเนี่ยมีครั้งหนึ่งเมื่อราวๆพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบเก้า ท่านครองราชย์ไปได้หลายปีสิบกว่าปีแล้วนะครับรัชกาลที่หนึ่งทรงเหน็ดเหนื่อยพระวรกายจากว่าราชการงานเมืองอะไรสักอย่างเนี่ย ขณะที่บรรทมทั้งและบรรทมแล้วเกิดพระสุบินก็คือฝัน แล้วก็ละเมอครับข้าราชบริพารก็ตกใจไม่รู้จะทำยังไงดีคือกษัตริย์ละเมอเสียงดังคงดิ้นไปดิ้นมาหรือพูดจาอะไรไม่ทราบแต่ไม่มีใครคิดจะทำอะไรจะไปเขย่าตัวจะไปอะไรนี่มันก็จะไปแตะต้องตัวของกษัตริย์ไม่ได้นะครับแต่เจ้านางคำแว่นตัดสินใจไม่ใช่แค่แตะตัวนะครับเจ้านางคำแว่นเนี่ยก้มลงกัดจมูกรัชกาลที่หนึ่งครับจนรู้สึกพระองค์ตื่นบรรทมขึ้นมาเจ็บอะครับก็ตื่นบรรทมขึ้นมาเออกล้ามากรัชกาลที่หนึ่งท่านก็เออเห็นว่ามีความกล้าหาญก็ได้รับความดีความชอบเป็นที่โปรดปรานของพระองค์มากนะครับไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรเลยคงรู้นิสัยกันพอสมควรนะครับอีกครั้งหนึ่งซึ่งถูกบันทึกไว้เป็นความกล้าหาญของเจ้านางคำแว่นนะครับก็คือครั้งนั้นเนี่ยทรงสร้างพระโกศทองใหญ่ไว้สำหรับพระองค์เองก็คือพูดง่ายๆก็คือเหมือนกับเราต่อโลงไว้ให้ตัวเองอะฮะรัชกาลที่หนึ่งท่านทำอย่างนั้นคือท่านทรงสร้างพระโกศทองใหญ่นะครับซึ่งพระโกศทองใหญ่นี่ทุกวันนี้เราก็ยังเห็นอยู่ในพระราชพิธีนะครับถ้าเราจะเห็นในพระราชพิธีเนี่ยคือพระโกศทองใหญ่ที่ทรงสร้างไว้ตั้งแต่ตั้งสมัยของพระองค์นะครับ พอสร้างเสร็จเนี่ยรัชกาลที่หนึ่งท่านทรงโปรดให้ยกเข้าไปตั้งไว้ให้ทุกองค์ทอดพระเนตรก็คืออยากเห็นนะครับที่พระที่นั่งไพศาลทักษิณทอดพระเนตรแล้วก็ไม่ได้ตรัสให้ยกไปเก็บเข้าคลังเลยให้ตั้งไว้อย่างนั้นนะฮะไว้บนพระที่นั่งตั้งหลายวันไม่มีใครกล้าพูดอะไรครับแต่พระสนมเอกเสือหรือว่าเจ้านางคำแว่นเนี่ยไม่สบายใจครับเห็นว่าเป็นลางก็เลยทูลบอกว่าเป็นอัปมงคลให้ยกไปเสียรัชกาลที่หนึ่งท่านทรงตรัสตอบว่ากูทำสำหรับใส่ตัวกูเองจะเป็นอัปมงคลทำไมแต่ว่าในที่สุดก็โปรดให้ยกพระโกศไปนะครับคือฟังแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ถือโทษโกรธหรือพระราชทานอภัยอะไรเพราะว่าทูลอะไรก็ทูลได้เรียกว่ากล้าขัดใจรัชกาลที่หนึ่งพอสมควรเลยนะครับเจ้านางคำแว่นเนี่ยรับราชการเป็นพระสนมเอกในรัชกาลที่หนึ่งอย่างใกล้ชิดนะครับแต่ก็เป็นเรื่องแปลกที่ท่านไม่ได้ประสูติพระราชโอรสธิดาเลยไม่ได้มีลูกด้วยกันกับรัชกาลที่หนึ่งนะครับแต่ด้วยความที่ท่านไม่มีลูกท่านก็เลยถวายอภิบาลเจ้าฟ้าหรือพระเจ้าลูกเธอทั้งหลายนะครับโดยเฉพาะที่เกิดกับเจ้าจอมมารดาซึ่งเป็นราชวงศ์ลาวเวียงจันทร์ด้วยกันเนี่ยคนอื่นๆเนี่ยท่านก็เป็นคนดูแลช่วยเลี้ยงลูกช่วยเลี้ยงหลานนะครับนอกจากนี้ก็ยังข้ามมาเลี้ยงลูกของรัชกาลที่สองด้วยนะครับเจ้านางคำแว่นเนี่ยเนื่องจากตัวเองไม่มีลูกก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานต่อมาอีกหลายคนทีเดียวแหละครับเป็นที่นับถือมากนะครับแล้วก็ลูกหลานทุกคนก็รู้จักท่านในนามของคุณเสือนะครับก็คือดูความดุของท่านนั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเจ้าเจ้านางคำแว่นเนี่ยมีฝีมือในการปรุงอาหารนะครับโดยเฉพาะอาหารลาวอย่างการปรุงน้ำยาข้าวปุ้นหรือว่าขนมเส้นหรือในสยามเราเรียกว่าขนมจีนนะครับ สันนิษฐานกันว่าเป็นน้ำยาแบบลาวแล้วก็เป็นผู้ประดิษฐ์ขนมไข่เหี้ยเนี่ยแหละครับเหตุตอนนั้นนี่เกิดจากว่ารัชกาลที่หนึ่งนะท่านมีพระราชนิยมนะครับท่านทรงโปรดที่จะเสวยไข่เหี้ยกับมังคุดไข่เหี้ยนี่เป็นไข่เหี้ยจริงๆนะครับเป็นไข่เป็นไข่ของตัวเหี้ยเนี่ยแหละครับอย่างที่บอกนะครับว่าตัวเหี้ยหรือสัตว์เลื้อยคลานประเภทนั้นนะก็หาไม่ยากครับตอนนั้นเนื่องจากว่าแผ่นดินนอกเขตรั้วพระบรมมหาราชวังและเขตที่ยังเป็น swamp forest หรือเป็นป่าบึงของพื้นที่ภาคกลางของของประเทศเราเนี่ยครับไข่เหี้ยเนี่ยหาไม่ยากหรอกครับแต่ว่ามันเป็นฤดูกาลดังนั้นเนื่องจากพอมันไม่ใช่ฤดูกาลวางไข่เนี่ยพอทรงมีพระราชประสงค์จะเสวยไข่เหี้ยกับมังคุดเนี่ยมันก็หายากครับเจ้านางคำแว่นก็เลยประดิษฐ์ขนมขึ้นมาแทนเรียกว่าขนมไข่เหี้ยตั้งใส่เครื่องถวายแทนโดยเลียนแบบรูปร่างของไข่เหี้ยนะครับจนพอพระราชฤทัยนะครับแล้วก็ทำต่อๆกันมาจนอย่างที่ว่าแหละครับจนต่อมาก็เปลี่ยนชื่อเรียกกันว่าไข่หงส์ เจ้านางคำแว่นเนี่ยอยู่ข้ามแผ่นดินมาจนถึงแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองนะครับแล้วก็ถึงแก่อนิจกรรมนะครับเมื่อถึงแก่อนิจกรรมแล้วจัดการพิธีศพเรียบร้อยก็ได้สร้างประชาชนก็ได้สร้างพระธาตุนะครับเพื่อบรรจุพระอัฐิของพระองค์เอาไว้ณวัดนางเขียวค่อม ที่เมืองพานพร้าวอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายเรียกว่าธาตุเจ้านางเขียวค่อมวัดนางเขียวค่อมอยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับตรงที่อำเภอศรีเชียงใหม่หน้าวัดเนี่ยหันหน้าไปสู่แม่น้ำโขงแล้วก็มองเห็นนครหลวงเวียงจันทร์ชัดเจนเลยครับแล้วก็ธาตุเจ้านางเขียวค่อมก็อยู่ในวัดนางเขียวค่อมที่อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายนี่แหละครับแล้วเมืองพานพร้าวเนี่ยที่ศรีเชียงใหม่ตรงนี้นะครับในเขตจังหวัดหนองคายในปัจจุบันเนี่ยเป็นหัวเมืองลาวที่เจ้านางคำแว่นได้ขอร้องให้พระราชสวามีอย่าทำลายห้ามทำลายเมื่อครั้งที่ยกทัพไปเผานครเวียงจันทร์นะครับ ขนมไข่เหี้ยหรือไข่หงส์ซึ่งเจ้านางคำแว่นเนี่ยได้คิดประดิษฐ์เอาไว้เนี่ยตั้งแต่เมื่อสองร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ก็มีขนมที่พัฒนาจากขนมไข่หงส์มาอย่างที่ผมได้ยินคือขนมฟองแลนด์ฟังทีแรกเนี่ยผมเข้าใจว่ามันเป็นชื่อขนมมีเชื้อสายยุโรปมาจากทางฝรั่งเศสเหมือนฟองดูอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆไม่ใช่ฮะฟองแลนด์ฟองก็คือลักษณะนามของไข่แลนก็คือสัตว์เลื้อยคลานลักษณะเหมือนตัวเหี้ยเนี่ยแหละครับก็เรียกว่าจากขนมไข่เหี้ยมาเป็นขนมฟองแลนรูปร่างหน้าตาก็เหมือนเหมือนกันนะครับแต่ว่าคล้ายไข่คือมันจะรีรีมากกว่าขนมไข่เหี้ยหรือขนมไข่หงส์ที่จะมีทรงกลมนะครับรวมไปถึงบางทีก็พัฒนาเป็นขนมไข่นกกระสาก็ลักษณะเหมือนขนมไข่เหี้ยแหละครับแต่ว่าหุ้มด้วยสาคูแล้วก็เอาไปนึ่งก็คือมีลักษณะหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็ทุกวันนี้ขนมไข่หงส์อาจจะหากินได้ไม่ไม่ง่ายนักนะครับผมจำได้ว่าผมเคยกินแล้วก็คนติดเหล้าก็ไม่ได้เป็นมืออาชีพทางด้านการแนะนำอาหารการกินหรอกนะครับแต่ว่าถ้าจะให้แนะนำเนี่ยผมนึกถึงอยู่แค่สองที่ที่แรกก็คือขนมไข่หงส์แม่เยาอยู่ที่แพร่งนรานะครับใกล้กับศาลเจ้าพ่อเสือ กลางเกาะรัตนโกสินทร์เลยใครเคยไปก็แถวแพร่งนราก็ลองหาขนมไข่หงส์แม่เยานะครับอีกอันนึงก็คือเฟื่องฟ้าไข่หงส์ ในตลาดบองมาเช่อันนี้เขาก็โด่งดังมีหลายสาขานะครับผมนึกออกอยู่แค่สองที่แล้วก็เข้าใจว่าที่ต่างจังหวัดในภาคอีสานทั้งที่ขอนแก่นสกลนครหรือแม้แต่ที่หนองคายเองก็มี ร้านขนมไข่หงส์ที่โด่งดังอยู่หลายร้านเอาไว้ถ้ามีโอกาสก็จะมาแนะนำให้ลองไปหาชิมกันดูนะครับ เอาละครับเรื่องเล่าของขนมไข่เหี้ยหรือขนมไข่หงส์ที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นเมื่อสองร้อยกว่าปีที่แล้ว โดยเจ้าจอมคำแว่นซึ่งเป็นเจ้าจอมซึ่งเป็นพระสนมเอกเชื้อสายเวียงจันทร์เนี่ยก็น่าสนใจแล้วก็น่าอร่อยอร่อยไปในคราวเดียวกันนะครับ ติดตามเรื่องเล่าในเรื่องราวเหล่านี้ได้ทาง คนติดเล่า Podcast นะครับทางหน้า Facebook Fanpage คนติดเล่าแล้วก็ทาง YouTube Channel คนติดเล่า Podcast นะครับกดไลค์กดแชร์หน้า Facebook แล้วก็กด Subscribe กับกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ที่หน้า YouTube Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณที่วันนี้ติดตามมาจนจบรายการนะครับวันนี้ผมปิงปองลาไปก่อนแล้วพบกันคราวหน้านะครับสวัสดีครับ